คืนแดง
คือเดี่ยวเหรอ
คืนแดงเดือดด้วยครับท่านผู้ชม
เดี่ยวเหรอโม
ผมแทบจะไม่ได้ทำเลย
เดี่ยวเหรอ
เงียบหน่อยดิ
หมายถึงอะไร
เงียบเงียบเงียบ ประมวลผลแล้ว
เดี่ยว
ตีหนึ่งรอบเลย
ถ่ายทอดความรู้ครูใหม่
แต่ที่พี่ในตอนนี้เดินช้าครับ
คู่ใหม่ โคตรสวยคู่สวย
เพราะด้านหนีได้
คู่ใหม่
เดินหนีได้เลย คืนแดงเดือดไม่ใช่ดิคืนหมอกลงไง
ดีมาก
เสียงเพลงเปลี่ยนด้วย แต่ SCP ตีได้
เมื่อกี้คุณไม่เป็นไรหรอคะ
SCP อ่ะ ตีเราได้แต่
ไปค่ะ
เราตี SCP ไม่ได้ นี่แหละ
ไปฝั่งหน้าห้องกันนะ
SCP เขาในคืนหมอกลงคือ เดินช้า
ที่เรารู้สึกว่าเราชอบการถ่ายรูปจริงเพราะว่า
มันเดินช้า
ตอนเด็กๆก็เอา ม้วนกระดาษมาม้วนแล้วส่องดูอะเฮ้ยเวลาเราส่องดูอย่างนี้กับมองตาเปล่าเนี่ยมันให้ความรู้สึกแตกต่างกัน
หน้า SCP ก็คือที่ที่เราไปตอนนั้นไม่ใช่หรอ
เป็นเด็กที่ถ่ายโฆษณามาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เลยได้เห็นว่าบรรยากาศในกองถ่ายแล้วก็สังเกตเฮ้ยทำไมแต่ละงาน มันถ่าย คนละแบบ มันแตกต่างกันยังไงเราก็ดูน้องเขาส่องตลอดเวลา
นี่คือ มา แต่คนธรรมดา
พอช่วงเด็กหอมันจะชัดขึ้นหน่อยตรงที่แบบว่าเราได้ไปต่างประเทศครับเฮ้ยเรานึกถึงสถานที่เนี้ยแต่ว่าเราไม่มีรูปมาโชว์ให้เขาดูว่าที่ที่เราหมายถึงมันเป็นยังไง
ก็คือแดงเดือดอะ ทำไง เปิดไฟก่อนสิ
ตอนเด็กๆก็เอาม้วนกระดาษมาม้วนแล้วก็ส่องดูอะเฮ้ยเวลาเราส่องดูอย่างนี้กับมองตาเปล่าเนี่ยมันให้ความรู้สึกแตกต่างกันบางครั้งที่แบบว่าเรามองเห็นอะไรแค่นี้ มันก็ให้ความรู้สึกแตกต่างจากที่บอกว่าเรามองด้วยตาเปล่า เราก็เลยแบบว่าอยากมีกล้อง แล้วพอมีกล้องก็พกไปโรงเรียนทุกวัน พอเป็นดิจิตอลเราถ่ายแล้วเราก็เช็ครูปแล้วเราก็ลบเราก็ถ่ายแล้วเช็ครูปแล้วเราลบจนบอกว่าบางครั้งเนี่ย เราไม่ได้อยู่ในที่ที่ตรงนั้นจริงๆเรามัวแต่อยู่กล้องเดียว อยากจะมาใช้ฟิล์มดูเราจะได้ถ่ายแล้วเราก็จะปล่อยทิ้ง
ได้ค่ะเลยนะคะทุกคนก็
ซึ่ง จัดมาล่าสุดในห้องสุดซิตี้ก็
กำลังบิน
ได้
วางเข้าใจไหมคะ ครับ ทำไมพูดเหมือนคนที่ออกทีวีในรายการวันศุกร์เลยอ่ะ อาหารเที่ยงครูเก่า เฮ้ยต้องไปเอาไฟก่อน
ช่วยด้วย ไม่
ทำไมกินน้ำจังคนครอบครัว
มากินด้วยกันนะ เนี่ยกินเยอะเลยแต่เดี๋ยวครูขอไข่เจียวนะ
ใครกินเนี่ย
ลาบปาก
อาหารเที่ยงครูใหม่
โอ้ my god
เริ่มหิวแล้วไง
รีบรีบไปอยู่ เมื่อไหร่จะมีบ้างทันที ตอนนี้ก็เหมือนมันเหมือนมีคนมาขยับ ใช่ไหม
เล่นด้วยดิ
ใช่ไหม น่าแหวะ แหวะ
โอ๊ย
นะครับ ถึงแจ้ว เจอคนอ่ะ
เจอคนด้วยคน
ความสัมพันธ์ครูใหม่
ตบมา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 
NAMOGRAM
มาได้ไงอ่ะ Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
เพื่อน
The store is now closed. Please exit the building. หรือว่าจะสั่งเดลิเวอรี่ดีนะ
คุณนะคะ ขนมค่ะ
ค่ะ
เพื่อน
ครูเก่าปะทะครูใหม่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนเพื่อนคะระหว่างครูเก่ากับครูใหม่แต่คือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะไลฟ์สไตล์ของครูเก่าครูใหม่ก็แตกต่างกันไปนะคะเช่นประมาณว่าการสอนที่แตกต่างกันออกไปวิธีการสอนที่แตกต่างกันออกไป
ไป จะตายไป
มันเป็นไรอะ
ระหว่างครูกับอาจารย์ที่แตกต่างกันออกไป
ตี SCP
แต่จริงๆแล้วแต่นะคะแต่ยุคสมัย
ตีให้ตายหรือเราหรือ SCP ตีเราตายหรือเราตี SCP ตายหรือ SCP ตีทุกคนตาย
ของครูเก่าและครูใหม่ก็มียุคสมัย ค่ะ ครูสั่งสอนให้นักเรียนรู้จักถึงคุณธรรม
SCP ตี
จริยธรรมศีลธรรมอันดีอันไหนดีก็จะนำไปใช้นะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมแชร์กดไลค์กด subscribe กันเลยนะคะกดติดตามด้วยนะ
มันเป็นอมตะไม่ใช่เหรอมันไม่ตีมันอะ
ตายไปแล้ว
ฮะ น่าเบื่อจังเลยวิชานี้ โดดเรียนดีกว่า
อาจจะเช้าแล้ว
น่าจะเพื่อนจะไปไหน
โอ้โห
แน่เลยออกไปแล้วอ่ะครูคะไปขนมเย็นค่ะ
อีกแล้ว
ไปทีหนึ่งข้าวก่อนข้อสอบที่หนึ่งอ๋อแต่ขโมยกระเป๋าครูดีกว่า
ตี SCP ไม่ได้ด้วย หมอกลง ดูกับเพื่อนดีกว่า อุ้ยเพื่อนเราจะลด เพื่อนข้างหลังข้างหลัง
เพื่อนคะเรามีคลิปให้เพื่อนได้ชมกันนะคะก็คือ
เพื่อนข้างหลัง
เพื่อนแย่นะคะเพื่อนดีข้ามสอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมแชร์กดไลค์กด subscribe กันก่อนนะคะและก็อย่าลืมติดตามเพจบัญชีสามของเว็บไซต์ของ
ฮะเสียงมันหายน่ารักคุณ
ไม่นะเพื่อนเพื่อนต่ออ่ะ
แล้ว
ไม่ตายเหรอ
แล้วก็ปีใหม่ชวนเล่นนะคะการ
เป็นไรอะเพื่อนถึงตาย
ไอจี
เออ อุ้ยบ้านเพื่อนสวยมาก โอ้ my god
อะไรอ่ะ
รอให้คืนนี้มันจบไปก่อนดีกว่า คุณได้ยินเสียงไหม นั่นแหละเสียง โหเขาบ้านเขาสวยเนาะ เป็นบ้านสองชั้นด้วย
แล้วมันชอบร้อง
บ้านสองชั้น เท่ เพื่อนของคุณนี่ไงของคุณนี่ไง โอ้ยเห็นเพื่อนป่ะเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนเบคอน สวย นี่ห้องนอนของเขานอนได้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 
ตายแหละ ชอบว่าคน
ห้องนี้
คิดเหมือนเราไหมไม่อ่ะเราไม่อยากคุยกับคนที่ชอบว่าคนอื่นเพื่อนดีเมื่อเพื่อนถูกรังแก
ตบล่างตบหน้าตบหลังตบ
เฮ้ยนั่นดีนี่หว่า ยืมตังค์ไป1 บาทยกเลิก
เพื่อน
พร้อมกัน
เลยต้องไป
เพื่อน
แล้ว
ไม่มี
ลืมเงินแล้วทำไมไม่เอาคืนเฮ้ย
อุ้ย
ยืมตอนไหนก็ตอนจะลืมไงเลยยืมไปโอ้ใช่ป่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน ข้างหลัง
โอ๊ยหยุดเลย
สองตัว
ได้แล้วหยุดจะทำอะไรพี่นะเธอเป็นผู้ชายทำไมต้องมารังแกผู้หญิงด้วยเราไม่ได้รังแกเราจะขโมยเงินเฉยๆพี่ติดเธอกี่บาทเดี๋ยวเราจ่ายให้มีติดเงินเราตั้ง1 บาทฮะแค่1 บาทเนี่ยนะที่เราคืนแค่นี้เอง เอาคืนไป แค่นี้ก็หมดเรื่องที่หลังเธอไม่อยากเป็นแบบนี้เป็นผู้หญิงก็รังแก เออก็ได้ไปแล้ว
ฮะ
พีชไหนล่ะ
อุ้ย เอ๊ะ
เพื่อนแย่เมื่อเพื่อนถูกรังแก
เฮ้ยนั่นพีนี่หว่าต้องไปทวงตังค์แล้วยังไม่คืนเราเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย พีททำไมไม่คืนตังค์เรา ไปไหนอะไตตันเรายืมตังค์เธอตอนไหนไตตัน ก็เมื่อวานไงเธอยืมตังค์เราไป1 บาท อ๋อเราจำได้แล้วเราลืมเราไม่ได้ตั้งใจจะโกงเลยนะ
เขาทะเลาะกันหรอกนาเบื่อจังไม่ยุ่งดีกว่า
เราคืนเธอก็ได้นะแต่เธอต้องใส่เราก่อน แค่บาทเดียวเองทำไมเธอต้องทำรุนแรงกับเราด้วยก็ไม่ยอมคืนเราเอง
เห็นว่า
เพื่อนดีเมื่อเพื่อนถูกครูดุ
ร้อยขืนยิ่งไปก่อน
คำนี้ว่าอะไรคะ ไม่มีใครตอบเลยเนี่ย นะครูเรียนนะรีบตอบมาคำนี้ว่าอะไร
บัลลเท โอ้โห โอ้โห SCP เต็มเลย อันนี้ตัวหนึ่งคือสองสามสี่สี่ตัว
ผิด100% ไม่เป็นไรนะพีชเดี๋ยววันหลังเธอก็ตั้งใจท่องคำศัพท์นะถ้าท่องคำไหนไม่ได้ก็ถามครูได้นะขอบคุณนะที่ไม่รังแกเราอะ
เพื่อนแย่เมื่อเพื่อนโดนครูดุอ่ะพีชแล้วคำนี้แปลว่าไง
เออน่าจะเป็นสุนัขค่ะ
ครับ
ใช่ที่ไหนเล่าโอ้พีชทำง่ายๆขนาดเนี้ยครูสอนทำไมเธอไม่จำง่ายมากเลยนะเนี่ย
ปิงปัง
ก็เลยจำไม่ได้
เด็กอนุบาลยังตอบได้เลยคำเนี้ยคำแรกที่เธอผิดคำนี้เธอก็ยังตอบผิดอีกครูคะครูคะ
อะไร
หักคะแนนพีชเลยค่ะเพราะว่าคำเนี้ยครูสอนตั้งแต่ตอนอนุบาลนะพีชเขายังจำไม่ได้เลยค่ะน้ำทำไมไม่บอกครูแบบนั้น
พอก่อนพายพีทอ่ะก็ไม่ได้ถูกต้องที่จะหักคะแนนขนาดนั้นแต่ครูก็เหมือนกันให้ไปคัดคำว่า
อันนั้น dog อันนี้ cat
dog กับ cat ลงการ์ตูน100คำเลยแล้วก็เขียนความหมายของมันด้วย
ได้ค่ะคุณครูโถทำไมคุณต้องเข้าข้างมันด้วยเนี่ย
เพื่อนดีเมื่อเห็นเพื่อนทำความผิดไม่ได้
น่าเบื่อจังเลยวิชานี้โดดเรียนดีกว่า น่าไตตันจะไปไหนอ่ะเฮ้ยหรือว่าโดดเรียนแน่เลยบอกไปแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะไตตันโดดเรียนถ้าเราบอกครูไตตันก็โกรธเราอีกสิแต่ถ้าไม่บอกครูอ่ะไตตันจะโดดเรียนแบบนี้อีกอ่ะคุณไม่อยากให้เพื่อนทำเรื่องไม่ดีเลยยังไงก็ต้องบอกครูเลยเนาะ ครูคะ
อะไรแพร
ครูคะคือ
อ้าวคืออะไรแพร
สิครูว่าไตตันโดดเรียนค่ะฮะ
ขอบใจมากที่บอกครูเดี๋ยวครูจัดการเอง
ต้องเดินผ่านเข้าห้องนี้แหละที่อันตรายที่สุดก็คือที่ปลอดภัยที่สุด
นี่แบบไม่เรียนหรอกวิชาครูไม่มีข้ามเลยนะ
ครับผมจะไปเข้าห้องน้ำอะครับ
แล้วห้องน้ำเนี่ย
โดดเรียนครับผมขอโทษครับ
เข้ามาคุยกันค่ะ ข้าวก็จะมีคนข้าวมีขายด้วย นี่แหละเอาละเนี่ยเธอมาจะมีบอกเลยโอเคไหมดีมากเลย
ได้บอกครู
ออกข้างนอกเยอะเยอะเพื่อนแย่เมื่อ
ในปกติ
วิชานี้น่าเบื่อน่าเบื่อโดดเรียนดีกว่า
เฮ้ยนี่กันโดดเรียนนี่หว่า ที่จริงมันก็น่าโดดอยู่แล้วแหละแต่วิชานี้น่าเบื่อจะตาย งั้นเราโดดเรียนดีกว่า
ข้ามนี้หนีสองคนเลยเหรอ ได้เจอดีแน่
เฮ้ยเราด้วยเราไปด้วย
เฮ้ยพายมาทำไมอ่ะ
ก็มันน่าเบื่อนี่หว่าเราโดดเรียนด้วยดิเธอจะปีนกำแพงเหรอ
เออใช่เธอช่วยเราก่อนได้ไหม
ว่าแต่ช่วยอะไรเนี่ย
ให้เราปีนข้ามไปก่อนเดี๋ยวเราช่วยเธอเอง
เออก็ได้แต่เธอต้องโยนกระเป๋าไปก่อนนะ เฮ้ยระวังนะ
ไปไหนกันเหรอจ๊ะ
ฮะ
ครูเข้ามาคุยกับครูในห้องหน่อยสิ
ไม่ได้ค่ะ
การโดดเรียนเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นเธอถูกลงโทษแต่การลงโทษนี้อาจจะเบาๆหน่อยนะยืนขาเดียวจ้ะยืน แล้วคุณก็จะทำอะไรให้คุณนะยืนนั่งแผนนี่
เพื่อนดีของหาย
มันไส้พีจังเลยคราวก่อนก็สอบได้ที่หนึ่งอ๋อแอบขโมยกระเป๋าพีดีกว่า
เมื่อก่อนทำงานประจำเที่ยงคืนดึกดื่นก็ยังคอยรับโทรศัพท์พิมพ์หางานตรงนี้ตรงนี้เราหยุดไม่ได้แต่พอมาขับ Grab เนี่ย มันเปลี่ยนไปเลย คือเราสบายอิสระเราจะไปวิ่งไปไหนตอนไหนยังไงก็ได้เราเป็นนายของตัวเอง เรามาขาย Grab เราก็จะเรียก Grab ของเรา ก็สั่งก็ต้องเป็น Grab นะครับ ก็เรียก Grab Express นะครับผม ถูกต้องครับ ผมชื่อเชิดชัยพานุวงศ์นะครับตอนนี้ก็ขับ Grab ออกจากงานประจำมามันเปลี่ยนไปเลยก่อนเราไปตื่นต้องตื่นแต่เช้างานประจำแต่ทุกวันนี้เราตื่นสายก็ได้เราเร็วก็ได้เวลายืดหยุ่นบางวันเราได้ขับได้ยอดเร็วเราก็พักเร็วมันมีเวลาให้เราเยอะอยู่ที่ว่าเราก็วางแผนดีๆว่าเราจะอยากจะวิ่งยอดได้เท่าไหร่ มีเวลาผมไปครับ ตอนแรกที่เรามาขับเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักใครขับไปขับมาก็เจอหน้าได้เพื่อนฝูงขึ้นมาเยอะนะ
กลัว
เป็นแอดมินกลุ่มแก๊ปเพื่อนกัน
กลัวหนัง
ให้สอบถามว่างานมีปัญหาแล้วก็ใครมีประสบการณ์ดีๆก็แชร์กันลงมาเพราะเรารู้จักกันวงกว้างไปเจอที่ไหนเราทักทายประเด็นแรกที่แก๊ปชอบถามก็คือนี่ได้กินงานแล้ว เราอาจจะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ไปเห็นหน้ากันว่ารู้เป็นแก๊ปส่วนใหญ่คือคำนี้ก็เรารู้จักอย่างที่ของกลุ่มยมทูตทีมเนี่ยเขาจะเป็นว่ากลุ่มเขาจะเคยเล่นตลกตามคาเฟ่ต่างๆมาก่อนแล้วมาขับกันเขาจะมีแทคนิคสอนในกลุ่มการรับอาหาร
ทำไมคนขับต้องชอบขอ5 ดาว
ผมไม่เคยขอดาวจากลูกค้าเลยผมมองว่าถ้าเขาจะให้อยู่ที่การบริการของเรามากกว่าถ้าเราบริการดีลูกค้าพอใจเขาก็ให้เราเอง ก็มีหลายๆอย่างที่ผมได้รับโอกาสจากแกร็บนะครับอย่าง ทุนการศึกษาของผมที่ผมมีโอกาสได้รับแล้วก็ตอนนี้ก็เรียนจบขึ้นต่อปริญญาตรีผมมองว่าผมตัดสินใจไม่ผิดที่มาเลือกมาขับมันได้โอกาสมากกว่า5 ดาวที่เคยแน่นอน กี่ดาวอันนี้ผมให้10 ดาวเองใช่
โอเค จบวันนี้แล้วขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีสวัสดีครับ
นี่คือโฆษณาปีหน้า มีทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้เบลล่าไปท้าชิมที่ไหน
เบลล่าขอท้าทุกคนมาลองดื่มนีน่าดื่มอร่อยสีเล็กที่ สวัสดีค่ะที่ทางแยก
จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็
ที่สี่แยก ที่ร้านที่ห้าง
จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีครับ
ที่ท่ารถที่ ท่าเรือเรือข้าม